หน่วยที่ ยี่สิบห้า เครื่องทุ่นแรงสอง เด็กๆเขียนจำนวนตัวเลขตามที่โจทย์กำหนดให้ลงในช่องสี่เหลี่ยม และหาคำตอบจากผลบวกของภาพ ข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นเครื่องดูดฝุ่นค่ะ มีเครื่องดูดฝุ่น ห้า เครื่อง บวกอีก สี่ เครื่อง รวมมีเครื่องดูดฝุ่นทั้งหมดกี่เครื่อง เด็กๆเติมคำตอบกันได้เลยค่ะ ข้อที่สอง มีข้าวโพดทั้งหมด เจ็ด ฝัก บวกอีก สาม ฝัก รวมมีข้าวโพดทั้งหมดกี่ฝัก เด็กๆเติมคำตอบได้เลยค่ะ ข้อที่สาม มีเสื้อ ห้า ตัว บวกอีก ห้า ตัว รวมมีเสื้อทั้งหมดกี่ตัว เด็กๆเติมคำตอบกันได้เลยค่ะ ข้อที่สี่ มีกรรไกร หก อัน บวกอีก สอง อัน รวมมีกรรไกรทั้งหมดกี่อัน เด็กๆเติมคำตอบกันได้เลยค่ะ กิจกรรมเสริมนะคะ ผู้ปกครองสามารถส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก โดยการนำสิ่งของที่มีอยู่ภายในบ้านที่เหมือนกัน มาแบ่งออกเป็นสองกอง แล้วนำมารวมกันให้เด็กๆนับจำนวนเพื่อหาคำตอบเพิ่มเติมกันได้นะคะ